ชาวมีนนะคะในปี 2565 นะคะนับเป็นปีที่จะมีการขยับของดวงดาวที่สำคัญของพวกเรานะส่งผลในเรื่องของการปลดล็อกนะคะในจุดที่ติดขัดนะในจุดที่ขยับเขยื้อนได้ยากในจุดที่ติดปัญหาต่างๆก็จะสู่จุดที่คลี่คลายมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะสามารถรับฟังได้ในคลิปนะคะใครที่เกิดลัคนาราศีมีนนะคะดูคลิปนี้ได้เลยนะคะใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะดูจากวันเกิดคือ15มีนาคมถึง12เมษายน ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องการพยากรณ์นะการทำนายล่วงหน้านะคะใครที่สนใจศาสตร์ทางด้านนี้นะคะสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 ได้เลยนะคะ ชาวมีนนะคะมีดาวพฤหัสนะเป็นดาวที่สำคัญนะคะเนื่องจากเป็นดาวประจำตัวรวมไปถึงตัวแทนเรื่องการงานด้วยนะคะเมื่อดาวพฤหัสนะคะมีการเดินวิปริตในช่วงปี 2564 นะคะเรียกว่าเป็นการวิปริตแบบเดินหน้าถอยหลังนะส่งผลให้เรื่องของความสำเร็จทางการงานเรื่องของความราบรื่นทางการงานนะคะก็อาจจะติดขัดปัญหาอยู่นะคะแต่ก็ส่วนหนึ่งส่งผลดีกับผู้ที่ทำงานทางไกลนะคะเรื่องของงานต่างประเทศเรื่องของงานที่อยู่ในพื้นที่เฉพาะเรื่องของงานที่มีข้อจำกัดมากนะคะสำหรับในช่วง 8 พฤศจิกายนถึง 8 เมษายน ปี 2565 สเต็ปแรกนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าภพวินาศนะคะ เล็งมาที่ภพอริดังนั้นในส่วนหนึ่งเรื่องของการงานนะคะมักจะพบปัญหาติดขัดอยู่นะคะเรื่องของการอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นะอยู่ในกรอบนะคะยังขยับทำอะไรค่อนข้างไม่สะดวกนะเรื่องของการงานราชการนะมีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลในเรื่องของการปรับตัวกับตัวเรานะคะดังนั้นเรื่องของการขยับขยายนะมีปัญหาอุปสรรคด้วยนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือมักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าไม่มี power มากพอนะเป็นเรื่องของการสนับสนุนทางไกลเป็นเรื่องของการสนับสนุนลับๆก็ได้นะแต่ว่า พูดถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะดีขึ้นมากขึ้นนะคะในปี 2565 นะคะสำหรับเรื่องของการงานเมื่อตกวินาศนะคะ มันก็เล็งกับภพอริด้วยมีอุปสรรคทางการงานเรียกว่าการที่จะหวังผลเลิศในเรื่องการงานมักมีปัญหารวมไปถึงตัวเราก็ตกวินาศด้วยนะคะส่วนหนึ่งก็ส่งผลให้สิ่งต่างๆที่คิดที่วางแผนนะคะ ยังไม่สำเร็จถึงขีดสุดนะยังไม่สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยติดเรื่องของปัญหาต่างๆรวมทั้งบางคนนะคะไปมีปัญหาในเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบเรื่องของกรอบต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะความจำกัดในหลายๆส่วนก็ทำให้การขยับไปสู่จุดที่ดีกว่านั้นทำได้ยากนะคะในปี 2564 นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ชาวมีนนะเกือบจะดีนะแต่ก็ยังไม่มากนะคะพอเข้าช่วงพฤศจิกายนถึงเมษายนปี 65 ก็ถือว่ายังคงมีอุปสรรคอยู่นะณคำทำนายที่ออกตอนนี้นะคะดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพวินาศนะดังนั้นจุดเปลี่ยนของชาวมีนนะคะน่าจะอยู่ในช่วงของสงกรานต์นะคะก็คือเมษายนปี 2565 นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็จะย้ายอีกครั้งนะคะในวันที่ 8 เมษายนนะคะ รวมถึงดาวราหูนะคะก็ย้ายในวันที่ 31 มีนาคมปี 2565 ด้วย การย้ายของดวงดาวใหญ่นะคะทั้ง2ดวงในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะก็พูดโดยรวมก็คือช่วงเมษายนเป็นต้นไป ชาวมีนจะมีดาวใหญ่ที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะดาวพฤหัสนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเราและการงานนะคะย้ายมาทับตัวเรานะเรียกว่าทับลัคนานะคะ เป็นเกษตราธิบดีนะดังนั้นเรื่องของดาวพฤหัสส่งผลดีอย่างมากต่อชาวมีนนะคะดาวพฤหัสส่งผลในเรื่องของการงานนะคะที่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จติดขัดนะคะเรื่องของความก้าวหน้าก็พลิกกลับมาดีขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสให้คุณนะคะโดยตรงกับชาวมีนนะรวมไปถึงเรื่องของการงานนะคะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับการประเมินนะคะเรื่องของการแข่งขันการตัดสินมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ไม่เหมือนเดิมนะพลิกกลับดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังส่งผลในเรื่องของตัวช่วยนะคะมีผู้สนใจมีผู้ให้ความสำคัญนะคะได้รับการอุปถัมภ์รวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะมีคนเข้ามาเกื้อหนุนกับชีวิตนะคะใครที่ได้พบเจอคู่แท้นะก็ดูไม่ยากมาถึงก็จะสร้างความเจริญก้าวหน้านะคะมาโอบอุ้มช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดความอ่านเรื่องของการเงินการทองนะคะหรือใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคู่ติดขัดในเรื่องการช่วยเหลือคู่ไม่ค่อยช่วยเหลือในช่วงปี 2565 ก็จะพลิกกลับมาเกื้อหนุนกันได้มากขึ้นนะคะ รวมถึงคนโสดมีโอกาสพบเจอคนดีๆนะคะคนเป็นบุคลิกผู้ใหญ่คนที่ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองนะคะให้คำปรึกษาเนี่ยมาในรูปแบบนี้นะคะการงานดีขึ้นนะคะเรื่องของตัวเองดีขึ้นเรียกว่าออกมาจากจุดอับนะคะจุดที่ไม่มีใครมองเห็นคุณงามความดีนะอาจจะมีเหตุให้ได้พบการเปลี่ยนแปลงนะคะได้พบสิ่งที่ เรามุ่งหวังรอคอยนะคะสำหรับดาวพฤหัสส่งผลดีนะคะ ไปเป็นเวลา1ปีนะรวมทั้งนะคะในปี 2566 ก็เดินหน้าต่อเนื่องเข้าสู่ภพการเงินเป็นราชาโชคดังนั้นในช่วง 1-2 ปีข้างหน้านะคะชาวมีนมีโอกาสในเรื่องของการพลิกฟื้นทั้งเรื่องการงานและการเงินนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานราชการนะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยตรงนะคะ มีโอกาสพลิกกลับนะคะในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตั้งแต่เมษายนปี 2565 เป็นต้นไปนะคะสำหรับในส่วนของราหูนะคะเมื่อย้ายแล้วนะส่งผลให้เข้าสู่เรือนการเงินนะคะได้มาตรฐานราหูล้วงทรัพย์นะคะการได้ราหูล้วงทรัพย์นะคะส่งผลดีในเรื่องของการลงทุนนะคะชาวมีนอาจจะมีโปรเจกต์โครงการในการใช้เงินเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการนำเงินเก็บออกมาลงทุนการริเริ่มหรือการอยากจะทำอะไรขึ้นมาเพื่อ ความมั่นคงในชีวิตนะเป็นจังหวะเหมาะนะคะรวมถึงเมื่อราหูมากระตุ้นเรือนการเงินก็ส่งผลให้ควักออกนะแต่ก็จะมีเข้าด้วยดังนั้นเกิดความคึกคักทางการเงินนะคะในช่วง1ปีครึ่งนะคะหลังจาก31มีนาคมปี 2565 นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะสิ่งที่ชาวมีนจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ การลงทุนในแบบที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะการลงทุนที่มีผลกำไรเยอะเกินไปนะการลงทุนที่ ฟังดูง่ายจนเกินไปนะเรียกว่ามีคนนะจ้องหาผลประโยชน์จากตัวเราด้วยนะคะรวมไปถึงการถูกหลอกนะคะการถูกล่อลวงให้ไปลงทุนอะไรเงี้ยในทางที่ผิดนะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นนะคะเรื่องของดาวพฤหัสดีแล้วดังนั้นเราก็จึงต้องดึงในส่วนของเหตุผลนะในส่วนของหลักการมาใช้ให้มากนะคะการตรวจสอบเรื่องของผลประโยชน์เอกสารอะไรเงี้ยต้องเคร่งครัดนิดหนึ่งนะคะพูดโดยรวมนะมีเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเข้ามาการ ใช้เงินเยอะก้อนใหญ่นะคะแต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอันนี้ต้องประเมินเอานะคะสำหรับดาวที่ยังคงค้างอยู่ในภพลาภผลในอีก1ปีเต็มข้างหน้าเหมือนกันก็คือดาวเสาร์นะคะส่งผลดีเพราะว่าเป็นเกษตราธิบดีนะคะนอกจากนั้นยังส่งกำลังถึงราหูที่ย้ายในช่วงมีนาคมก็ส่งผลเป็นคู่มิตรใหญ่นะมีโชคลาภอยู่กับการเงินก้อนใหญ่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของมรดกนะคะเรื่องของอะไรที่ ผ่อนชำระมานานแล้วอาจจะได้ย้อนกลับคืนรีไฟแนนซ์นะเป็นเงินทุนนะคะการได้เงินก้อนจากของเก่าของเดิมของโบราณสินทรัพย์เก่านะคะรถยนต์บ้านช่องนะที่ดินนะคะรวมไปถึงประโยชน์จากเรื่องของการต่างประเทศนะคะการเดินทางไปทำงานต่างแดนนะคะหรืออยู่ที่ไกลมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ที่จะไปเกี่ยวข้องกับของมูลค่าสูงนะคะค้าขายนะคะการวางแผนแบบที่ต้องมีเป้าหมายมียอดขายนะคะมีเกณฑ์จะได้ก้อนใหญ่ได้เป้าเยอะนะคะในช่วงปี 2565 นะคะดาวเสาร์นะคะจะยังคงค้างอยู่ในภพลาภผลนะส่งผลดีกับชาวมีนนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานด้านอสังหานะท่านที่มีบ้านให้เช่าท่านที่มีตึกอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินกลับคืนมาจากสินทรัพย์เหล่านี้นะคะดาวเสาร์จะยังคงอยู่ตำแหน่งนี้นะคะตลอดปี 2565 นะคะมีการเดินวิปริตนิดนึงนะคะในช่วงประมาณพฤษภามิถุนาซึ่งก็สามารถติดตามได้ในคลิปรายเดือนนะคะ เท่ากับว่านะคะดวงดาวสอดรับกันดีในดาว3ดวงดาวใหญ่นะคะดังนั้นชาวมีนนะที่มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนเพื่อการต่อยอดทางการค้านะคะใครที่อยากจะ สร้างบ้านสร้างร้านนะหรือสร้างกิจการเป็นของตัวเองก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างดีเปิดจากช่วงปี 64 อย่างมากนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ ในส่วนของใครที่โฟกัสเรื่องการเรียนการศึกษานะและเยาวชนนะคะลูกหลานใครที่เป็นลัคนามีนนะคะมีโอกาสดีในเรื่องการศึกษานะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เมษายนปี 2565 นะคะมีเกณฑ์จะได้ รับการคัดเลือกนะการบรรจุการแข่งขันการแย่งชิงอะไรซึ่งคนแบบจำนวนเยอะแล้วเราต้องใช้ความสามารถสูงมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้นะคะรวมไปถึงผู้ที่นะศึกษาต่อในระดับสูงนะคะเพื่อมาต่อยอดทางการงานเป็นโอกาสดีนะคะแล้วก็ดีต่อเนื่องไปปีถึง2ปีข้างหน้าเลยนะคะ สำหรับราหูนะคะเมื่อยกออกจากภพสหัชชะนะก็ส่งผลในเรื่องของคนรอบตัวนะคะมีบรรยากาศดีขึ้นคนที่ไม่ดีนะคะคนที่ขัดขวางความเจริญนะคะหรือคนที่เป็นภาระอุปสรรคกับชีวิตก็มีแนวโน้มจะค่อยๆหายไปนะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เข้าสู่สังคมใหม่นะคะเรียกว่าชีวิตนะเหมือนเข้าสู่โหมดอันใหม่นะคะที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตการงอกงามนะคะการเดินไปข้างหน้านะ รวมไปถึงเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะใครที่เจ็บป่วยนะใครที่มีโรคเรื้อรังหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะก็ถือว่าดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะมาทับลัคนาหากพื้นดวงนะคะดาวพฤหัสไม่ได้จรเป็นกาลกินีทับลัคนาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบหมอดีนะคะมีเกณฑ์ได้รับการรักษาที่ถูกต้องกับโรคแล้วก็หายอย่างรวดเร็วนะรวมไปถึงเรื่องการมีโชคจากการกินยาหาหมออะไรเงี้ยนะก็ถือเป็นผลดีกับชาวมีนนะคะ อย่างไรก็ดีนะการดีมากดีน้อยนะคะก็จำเป็นที่จะต้องนะคะขึ้นอยู่กับพื้นชะตาหรือว่า ดวงดั้งเดิมของแต่ละคนด้วยซึ่งคนลัคนาราศีมีนไม่จำเป็นที่จะต้องดีเหมือนกันหรือเท่ากันทุกคนนะเนื่องด้วยส่วนหนึ่งพื้นดวงจะเป็นตัวกำหนดนะคะว่าเราจะสามารถพุ่งเราจะสามารถสำเร็จได้มากแค่ไหนนะคะดังนั้นดีมากดีน้อยแต่ละคนนะก็ย่อมไม่เท่ากันแต่ถือว่าดาวพฤหัสขยับครั้งนี้นะคะก็ต้องส่งผลดีกับชาวมีนเป็นส่วนใหญ่นะคะ สำหรับดาวพฤหัสในรอบนี้นะที่มาทับลัคนาชาวมีนนะคะเป็นเกษตราธิบดีก็12ปีนะคะมาครั้งหนึ่งดังนั้นนะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนในรอบ12ปีในเรื่องของเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงการงานรวมไปถึงจังหวะที่ดาวราหูเข้ามาสู่เรือนการเงินพอดีด้วยนะก็เป็นจังหวะที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการงานรวมไปถึงก็ส่งผลในเรื่องของการขยับทางการเงินต่อเนื่องนะคะ ปี 2565 ก็นับเป็นปีที่เกิดจุดเปลี่ยนกับชาวมีนนะคะค่อนข้างเด่นชัดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงดาวใหญ่สำหรับดวงดาวย่อยๆต้องไปติดตามในคลิปรายเดือนนะคะแล้วก็เป็นการพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ